ก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม ไซส์ XL นะที่ผมสั่งไปเพราะว่าผมกลัวมันจะเล็กเหมือนเสื้อตาม Lazada ครับก็เป็นไซส์ XL นะครับสลักโลโก้ว่า หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกด์หน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ก็คือเสื้อน้าค่อมนะครับท่านผู้ชม Unlimited นะครับ pre-order นะครับที่ว่าผมสั่งไปเป็นเดือนนะท่านผู้ชมกว่าจะได้นะท่านผู้ชมนี่ก็ มาแล้วครับส่งมาเรียบร้อยนะครับจาก J&T นะครับวันนี้เราก็จะมาแกะดูนะครับท่านผู้ชมว่ามันเป็นยังไงนะครับ กว้างยาวนี่ครับ ก็ ที่ตั้งกล้องไม่มีครับ จังหวะนี้ครับ มือเดียวแกะไปก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยว ยังไงดี มีดไปไหนวะ มีดไม่ได้ โอ้โห เป็นการรีวิวที่ทุลักทุเลมาคุณผู้ชม ก็ครับคุณผู้ชมก็ออกมาดีครับคุณผู้ชมนี่ เสื้อก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม ไซส์ XL นะที่ผมสั่งไปเพราะว่าผมกลัวมันจะเล็กเหมือนเสื้อตาม Lazada ครับก็เป็นไซส์ XL นะครับสลักโลโก้ว่า Free Fire Creator ด้วยนะครับคุณผู้ชมจริงๆมันเป็นเสื้อที่ใครซื้อก็ได้นะ ข้างหลังเป็นถุงหยาบนะครับข้างหน้าเป็นถุงแบบ เป็นถุงรูปน้าค่อมนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยว ลองแกะกันดูอุ้ยเป็นถุงซีลนี่ว่าเป็นถุงซีลนะคุณผู้ชมดูดิ เป็นถุงนี้ด้วยเดี๋ยวนึงแกะก่อน แกะแล้วโอเค ก็หยิบเสื้อมาคุณผู้ชมครับนี่เฮ้อ ทุลักทุเลมากเฮ้ยโอ้โหยาว ยาวมาก โอ้ เอาคุณผู้ชมก็นั่นนะครับขอพาดหน่อยคอมพาดกับคอมมาแล้วกัน โอเคครับเสื้อก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมนี่ ก็ใหญ่ดีนะครับไซส์ XL ใหญ่ผมว่าเนี่ย ก็โอเคครับเป็นรูปน้าค่อมนะครับ สุดยอดมากครับ วีรบุรุษนัดสุดท้ายครับโอ้โหนักลัดคิวลัดช็อตชัดๆนี่นะครับก็เป็น สลักโลโก้ของ Free Fire เป็น Unlimited นะครับเสื้อนี้เป็น pre-order นะครับคือแบบว่าสั่งนานมากแล้วก็คือใครซื้อไม่ทันก็คือไม่ได้นะครับผมเป็นหนึ่งในคนที่ซื้อทันนะผู้ชมก็ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ให้ดูนะครับนี่ข้างหลังโอ้ข้างหลังสวยคุณผู้ชมนี่ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นรูป Free Fire นะคุณผู้ชมโอ้โหคือแบบ สุดจัดอะครับคุณผู้ชมแบบ pre-order ขวดซอสเกี่ยวอะไรหน้าคอมเนี่ย มีขวดซอสอยู่หน้าคอมด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมครับรูปโปรไฟล์ในคอมก็ ทำเป็นรูปของอันนี้นะครับที่ว่า GM แจกเป็น Free Fire นะผมชอบมาสวยดีครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องถ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นไงนะครับโอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีนะครับผมป๋าโนนจากช่อง PJ TPE นะครับก็นี่ครับก็ใส่ได้พอดีตัวครับ <laughs> นี่นะที่สั่ง XL คือปกติผมใส่ไซส์ L นะแต่ถ้าผมสั่งไซส์ L ผมใส่ไม่ได้นะคุณผู้ชมดูดิ ดูแขนดิ พอดีอ่ะ แบบถ้าไม่สั่ง XL ใส่ไม่ได้เลยแล้วดูครับเสื้อก็ประมาณนี้ครับก็สวยงามนะท่านผู้ชม ก็ บ้านผมมันแคบนะท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชม ก็จะพยายามให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับนี่ครับก็มานี้เนื้อผ้าดีครับเป็นเนื้อผ้าแบบบางนิดนึงนะครับแต่ว่าสวยครับหน้าน้าค่อมนะครับนี่ครับ วีรบุรุษนัดเดียวนะท่านผู้ชมก็นี่ก็เป็นโต๊ะที่ผมใช้ทำงานนะเป็นโต๊ะคอมนะแล้วผ้าปิดกระเป๋านะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ข้างหลังก็หนึ่งผมมองไม่เห็นข้างหลัง กล้องอะโอเค ข้างไหน โอเคข้างหลังก็จะเป็นรูป Free Fire นะท่านผู้ชมเหมือนกันเนี่ย มีรูป Free Fire เป็นโลโก้นะท่านผู้ชมก็ประมาณ สวยนะครับก็ได้ของถึงแม้จะนานไปนิดนะครับถุงซีลก็เป็นถุงแบบว่าไอ้นี่มาเลยนะครับท่านผู้ชมแบบว่านานนิดนึงก็คือเสื้อตัวเนี้ยจริงๆอ่ะได้ฟรีนะเพราะว่าเขาขายนะจำได้ว่าวันนั้นที่ผมเคยทำคลิปแล้วว่าเขาขายเป็น แว่นตาอาเฟยนะครับแว่นตาของไอ้นี่ครับน้าค่อมนะครับในเกมนะครับคือซื้อแว่นตาในเกมอ่ะ399เพชรแล้วก็แถมฟรีเสื้อ Unlimited 1ตัวนะครับเป็น pre-order นะครับซึ่งตอนนั้นผมซื้อทันคือตอนแรกผมเอารหัสหลักซื้อแล้วผมกำลัง stream อยู่ผมก็เลยจะเอารหัสรองซื้ออีกตัวหนึ่งเพื่อว่าคือว่ายังไงผมกะซื้อ2ตัว แต่พอเอารหัสรองเข้าไปซื้อสิทธิ์เต็มคือว่ามันได้แค่100คน แล้วผมคือเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้นะครับก็เลยได้เสื้อตัวนี้มานะครับก็เลยว่า โอเคได้เสื้อน้าค่อมมาเดี๋ยวไปใส่เล่นนะผู้ชมวันนี้ก็ โดนงานแล้วเดี๋ยวสายแจกเลยว่าผมโดนงานคือผมลางานแล้วผมจะไปทำธุระนิดนึงครับคือแบบเซ็งครับคลิปก็ไม่แจ้งเตือนครับก็คลิปนี้ก็เอาว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วก็มีโค้ดแจกด้วยท่านผู้ชมคือเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้ ด้านล่างคลิปนะครับเอาไปใส่กันได้นะเป็นโค้ดสกินปืนรายวันนะครับท่านผู้ชมคือผมเพิ่งได้มาจาก Garena Free Fire เหมือนกันก็อย่างที่รู้อยู่ว่าตอนนี้ผมเป็นหนึ่งใน creator ของ Free Fire นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เสื้อ creator นะได้แค่เสื้อ อันนี้เป็นเสื้อซื้อนะครับก็คือว่าได้มาเป็นโลโก้ของ Garena Free Fire ก็ชอบครับสวยดี ก็เนื้อผ้าบางไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็โอเคครับแต่ว่าสั่งนานมากแล้วก็ การสกรีนเป็นการสกรีนดีนะครับเพราะว่ามันเป็นการสกรีนเข้าเนื้อนะครับ ไม่ใช่การสกรีนแบบทั่วไปนะครับก็โอเคครับรอดูเสื้ออิโนเยบะอยู่นะผู้ชมคือบอกว่าไอกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาที่เขาขายไอเทมมาศูนย์นะคือผมไม่เห็นมีเสื้ออิโนเยบะเข้ามาขายเลยเสื้อใส่จริงๆอ่ะ คือผมอยากได้เสื้อที่เป็นเสื้อใส่จริงๆมากกว่าคือแบบเสื้อในเกมไม่ค่อยอยากได้นะก็เลยว่าอย่าดูกิจกรรมที่มีเสื้อจริงๆครับเป็น pre-order อย่างนี้นะเดี๋ยวผมทำคลิปอีกนะครับถ้าเกิดใครที่ว่าเอ้ยเล่น Free Fire นานชื่นชอบมากนะครับอยากจะได้แบบว่า pre-order อย่างนี้มากนะครับก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเกิดมีอีกผมจะรีบทำคลิปบอกครับให้ทุกคนซื้อทันทีนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่พลาดนะครับนี่เห็นปะ ไซส์ XL แต่ว่าให้ซื้อเผื่อไซส์ตัวเองนิดนึงนะครับ สมมุติว่าปกติใส่เสื้อไซส์ L ใช่ไหมให้ซื้อ XL นะครับถ้าใส่ไซส์ S ให้ซื้อไซส์ L ถามว่าทำไม โคตรพอดี โคตรพอดีครับผู้ชม ผมใส่ไซส์ L ผมสั่ง XL ผมใส่พอดีดูดิ คือแบบว่า คือถ้าสั่งไซส์แบบว่า คือถ้าสั่งไซส์ปกติผมว่ายังไงก็ ยังไงก็ใส่ไม่ได้แน่ๆครับคุณผู้ชมก็ว่ายังไงก็ฝากติดตามนะครับผลงานนะครับที่ช่อง pjtpe 1 นะครับเป็นการลงคลิปนะครับรีวิวกิจกรรม สายฟรีกิจกรรมสายเติมนะครับแล้วก็พวกกิจกรรมต่างๆนะผมก็จะมารีวิวนะครับว่าเอ้ยเนี่ยกิจกรรมนี้ควรสุ่มไหมสุ่มเยอะแค่ไหนแล้วก็ดีไหมหรือถ้าเป็นกิจกรรมสายฟรีผมจะบอกว่า ทำยังไงกิจกรรมนี้เล่นยังไงรับยังไงแล้วก็ทำยังไงถึงคุ้มประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็นะครับถ้าเกิดเป็นช่อง pjtpe 2นะครับเป็นช่องสำรองนะครับผมเอาไว้ stream นะก็อย่างที่เห็นว่าผมจะ stream ทุกวันนะก็คือพาคนดูเก็บ rank หรือว่าเล่นอะไรไปเรื่อยนะครับช่อง stream ผมก็จะ stream อยู่ ทุกวันนะที่ช่อง pjtpe 2นะก็คือแบบว่าเป็นช่องที่ทำใหม่นะครับผู้ติดตามแค่1,000 กว่าคนนะครับถามว่าทำไม stream ช่องนั้นเพราะว่า ผมไม่อยากเอากิจกรรมนะมารวมกับการ stream เพราะว่าบางคนอ่ะเข้ามาดูผมเพราะว่าต้องการดูกิจกรรมอย่างเดียวส่วนใครที่อยากดูผม stream หรือว่าอยากเล่นกับผมเนี่ยก็ไปดูช่องนู้นดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้แบบว่าแยกช่องกันไปอะไรอย่างนี้ครับก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นไงครับเจอหน้าป่านนท์แล้วยังไม่แสน sub เลยจริงๆผมเกาว่าผมจะเปิดหน้าตอนแสน sub แล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าสิ้นปีจะได้แสน sub เปล่า เสียดายทุกคนไม่เห็นตอนผมยังไม่ตัดผมนะนี่ผมตัดผมไปแล้วนะเพิ่งจะตัดผมได้ไม่นานนะก็ มานั่ง stream ให้ทุกคนดูทุกวันนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันช่อง PJTV 2นะครับก็คลิปนี้ก็คงจบแล้วไม่มีอะไรแล้วพี่มารีวิวเสื้อเฉยๆนะครับก็นี่เสื้อน้าค่อม เป็นไง หน้าน้าค่อมแกตลกมาก การว่าถ้าเกิดเจอพี่ข้างนอกก็ จำเสื้อไว้กันครับนี่ครับป่านนท์ ไปแล้วครับบ๊ายบาย